สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่แปดเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวพระพฤหัสโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมดสิบสองลัคนาราศีแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงมากกว่า จะเห็นได้ว่านะคะในวันที่แปดเมษายนปีหกห้านั้นดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะซึ่งมีความหมายก็คือภพสหัชชะและอีกภพเรือนหนึ่งก็คือภพอริโคจรนะคะย้ายจากราศีกุมเข้าไปอยู่ในราศีมีนก็แสดงว่านะคะดาวพระพฤหัสนะคะไปเป็นเกษตราธิบดีในเรือนอรินั่นเองในเรือนอริก็มีความหมายนะคะก็คืออุปสรรคปัญหาต่างๆหรือศัตรูคู่แข่งขันหรือหมายถึงนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยนะคะ และในภพสหัชชะก็จะหมายถึงนะคะเพื่อนฝูงพี่น้องสังคมคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งนะคะการเดินทางการติดต่อการสื่อสารต่างๆนะคะย่อมมีปัญหาแน่นอนเลยตั้งแต่วันที่แปดเมษายนปีหกห้าไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกค่ะ ในเมื่อดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีเช่นนี้ก็คือมีความมั่นคงนะคะคำว่าเกษตรก็คือมั่นคงยาวนานในเมื่อสังคมคนรอบข้างเป็นศัตรูกับท่านยาวนานเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีหรือพี่น้องของท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นระยะเวลานานหนึ่งปี ลักษณะก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังนั่นเองหรือในตรงจุดนี้นะคะท่านจะทำอะไรนะคะที่เกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นๆการขนส่งตัวแทนนายหน้าต่างๆหรือตัวแทนประกันไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะมีอุปสรรคปัญหามากมายเลยที่จะต้องให้ท่านแก้ไขหรือถ้าท่านใดนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลให้มีปัญหามากมายนั่นเองที่ให้ท่านจะต้องแก้ไขไม่หวาดไม่หวั่นนะคะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ เราก็จะมาดูนะคะดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะเขาอยู่ในภพพันธุของท่านตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามและอยู่ตรงนี้นะคะไปอีกจนถึงประมาณต้นปีหกสิบหกค่ะ ตั้งแต่วันที่ดาวพระพฤหัสย้ายนะคะก็คือวันที่แปดนี้นะคะเป็นต้นไปเลยจนถึงประมาณต้นปีหน้าถ้าท่านใดนะคะที่มีญาติพี่น้องที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะสูญเสียญาติพี่น้องก็เป็นไปได้ถ้าท่านเป็นผู้หญิงนะคะอันนี้ก็คือคุณพ่อถ้าท่านเป็นผู้ชายก็หมายถึงคุณแม่นะคะถ้าสุขภาพร่างกายของคุณพ่อคุณแม่นะคะไม่สบายท่านก็ต้องพยายามนะคะพาไปหาคุณหมอรักษานะคะอย่าอย่าใจเย็นในเรื่องนี้เป็นอันขาดนะคะ เราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ประกอบด้วยก็คือดาวพระราหูดวงนี้เขาย้ายนะคะ มาอยู่ในภพคู่ครองของท่านในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า และอยู่ตรงนี้ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง ดาวพระราหูนะคะ ในเมื่อโคจรมาเล็งลักท่านอย่างนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะเจอ คนที่ใช่หรือท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความผูกพันนั่นเอง ก็แสดงว่านะคะในปี หกห้า นี้ชาวลัคนาราศีตุลยังมีอะไรที่จะต้องให้ท่านนะคะเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องที่จีราบอกก็คือเรื่องเอ่อสังคมคนรอบข้างพี่น้องนะคะ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือหมายถึงนะคะ คนรอบข้างอาจจะเป็นศัตรูกับท่านนั่นเอง และดาวพระเสาร์ที่อยู่ในภพ เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านเช่นนี้นะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่นะคะ อาจจะมีความมั่นคงก็จริง แต่ก็ต้องทำให้ท่านเหนื่อยพอสมควรและก็เครียดในเรื่องนี้มากพอสมควรเช่นเดียวกัน และตรงจุดนี้นะคะ ถ้าดาวพระเสาร์ของท่านใดนะคะ อยู่ในเรือนที่เสียตรงจุดนี้ก็หมายความว่าท่านมีปัญหาในเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงภายในครอบครัวนั่นเอง เมื่อดาวพระเสาร์นะคะ อยู่ในตรงจุดพันธุนี้ก็ส่งผลถึงเรื่องการงานของท่าน การงานของท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ค่อยดีนัก ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ทำงานอะไรไม่ทันไรนะคะ ก็ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวจ้าง เดี๋ยวย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรทำนองนี้นะ ก็แสดงว่าในปี หกห้า นี้อย่างไรก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลขอให้มีความอดทนมากๆนะคะ ยิ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ไม่ค่อยให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้โทษแก่ท่านนั่นเอง หรือในที่ทำงานนะคะ ก็ต้องพยายามนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มิฉะนั้นนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะให้โทษท่านไม่ได้สนับสนุนท่านก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีตุลในปี หกห้า นี้นะคะ โดยเฉพาะดาวพระพฤหัสย้ายในวันที่ แปด เมษายนปี หกห้า เช่นเดียวกันนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสติและก็มีความอดทนให้มากๆนะคะ ท่านอาจจะเจอปัญหารอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนภายในครอบครัวนะคะ แต่อย่างไรก็ขอให้สู้ๆและก็ขอให้มีสตินะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีตุลนะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ